ระยะไหนเนี่ย มีระยะไกลระยะใกล้งงหมดเลย
ไม่เชี่ยตกใจหมด
มันวางแล้วกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว
อุกาดเลย เฮ้ย
Success. Take
แต่จะเป็นสายบู๊คู่ก็ได้ไม่รู้
off the table. We move at dusk. กำจัดศัตรูและยึดเขตทั้งหมด
เราไม่ต้องรีบทุกคน
เหี้ย
โอ้โหกูเล่นเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอวะ
ตายเข้าหัวไอ้สัส ไม่โดนแฟด
ไอ้เหี้ยโดนกูเตย โอ้โหตามมันกัน
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายอัลฟา
เนี่ยมานะ เอาเรื่องอยู่ โอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้หลบหลบหลบ
เหี้ย โอ้โหโดนข้างๆยิงเหี้ย
เป็นปืนนี่วะ อะไรน่าสนใจไหม
แม่งขึ้นมามีสี่ตัวห้าตัวตรงนี้
ไอ้เหี้ยอะไรด้วยวะเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
มันเต้นนะมีตัว
คอนเทนต์เคลียร์จะหมดแล้ว
เหี้ยกระสุนนี่อะไรวะ
มาแล้วก็สุนหมด
We are fighting for the whole world. Forward!
เข้าหัวตาย นี่ เฮ้ยแม็กข้างหลังมึงมีตัวนึง
กูเข้าในแล้วเพื่อน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
โอเคโอเคเพื่อนฆ่าไปให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปีนหลังคาปีนหลังคา
เจ็บกับตายแล้ววะไอ้นี่วะ ตายสวย มากูจับให้แล้ว
เฮ้ย ไปไว้
ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโววัน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเจอแล้วใครยิง
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโวทู
โอ้โห กูมองอยู่ไทย ตามมาย้ำเลย เอาขึ้นใช่ ไม่มีใครวะ โอ้โหปุ๊บปาเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยลูกสองไอ้สัส
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนบับเข้าหน้า
ไม่ ลูกสอง
โอ้โหเหี้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
มาแล้ว มันจะโดน
ไปกูได้นะแม็กเอา
ไอ้ตรงมึงกู ไอ้นี่ไปละ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโวทู
วางเนี่ยบีคอนไว้ละ ไป C1 ไป C1 ก่อน โอ้โห โอ้โหเกือบตายเนี่ย
กำลังบุกยึดเป้าหมายบราโววัน เราได้ยึดเป้าหมายบราโวทู
โอ้โหอยู่ไม่ดิ ไม่มีใครตามกูมา โอเค
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
ไปได้การ
ก็ตายแล้ว
เดี๋ยว
ตัวข้างบน
มีเกม
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโวทู
เอาเนี่ยกูก็จะชุบซะหน่อย ชุบปะ
You look better, mate. I'm ready for another fight.
โดน
สำเร็จในการยึดเป้าหมาย
โดนยับยับ
เหี้ยกระสุนหมด
กูนอนยิง
บราโววัน
เองจะได้อยู่วะ
เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัส กูเลย กูจะปัก
รถแม่งทำเป็นสแปมเกิดแล้ว
รถมันจุดสปอนเกิดอ่ะ
จ้ะ
ป้องกันเป้าหมายบราโววัน
อ๋อกูเกือบตายเนี่ย
Time to wipe havoc out once and for all.
ไม่รู้แล้วแค่รูดแค่นี้
อุ้ย sniper อุ้ย sniper ไอ้เหี้ย
เอาอยู่ตรงส้นตีนตรงนี้ไปช่วยเพื่อน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี
Smoke barrage ready.
ที่ใครยิงเพื่อนกู
เข้ามาแล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้นี่มันอยู่หลังนี้อันนี้ โอ้ยไม่มีใครไป ไม่มีใครยุ่งกับมันเลยไอ้มันนอนยิงชิวๆเลย
มากูมาละ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง มึงสองสามตัวนี่ทำอะไรกูเกิดได้มั้ยเนี่ย เจออะไรกูล่อแม่งก่อนคนแรกอะ เกือบตาย โอ้ยผมหมอแท้เอ้า อย่าบอกว่าตัวเดิมอ๋อตัวใหม่ไม่รู้ตัวเดิม ตัวหมอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้ววิ่ง
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลี
อืม โอ้โห ข้างหลัง ยิงตัวหน้าโดนตัวหลัง
โอ้ยเหี้ย
เออจะได้ชุบก็ไม่ได้
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายชาลี
อุ้ย
วางไว้ตรงนี้แหละ กูละเนี่ย
Make havoc pay for every life they destroy.
นี่แหละไอ้เหี้ยเจอกูยิงค้างหมดแม็กอะ
Enemy neutralized! Blooming hell!
ดูดมันสวย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้
อุ้ยเหี้ยกูยิงไม่ตายแล้วกู
Doctor is here.
เหี้ย
อ๋อไอ้ห่าแม่ง
Bite the bullet. You'll be fine.
แต่ ไอ้รถถังมึงก็หลบไปดิ
Enemy neutralized!
โอ้ไอ้เจระยะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเดลต้าทู
700 หลา พอดี ช่วยบอกกูทีว่ามีคนวางกล่องเติมกระสุนไว้ข้างหลัง
Requesting beacon here.
ไม่มีหมาสักตัว
Over.
Strategic beacon ready to deploy.
ปล่อย Strategic Beacon แล้ว
มากู
สำเร็จในการยึดเป้าหมายเดลต้าวัน
เดี๋ยวยิงส้นตีนมัน
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายเดลต้าทู
โอ้โหเรียบร้อยโดนมันตุยหลัง ตรงกลางแล้ววะ โดนนั่นแหละ เฮ้ยเอาใครชนกู
สุริยานั้นตายไปแล้ว
ไอ้ที่ใครชนกู กูยิงอยู่หายังห่วงรถจี๊ปแม่งชนกระเด็นกูกระเด็นคอเข้า B1 เลย
เราได้ทำการยึดเป้าหมายเดลต้าทู ศัตรูได้เข้าควบ
กูอุตส่าห์ยิง
Killed me! You're lucky to have me! Thanks a lot!
แต่วางบีคอนตรงนี้ไว้อีเวน ระยะไหนเนี่ยกูระยะไกลระยะใกล้งงหมดเลย
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
เดินวางแล้ว
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายเดลต้าวัน
อุ้ยเหี้ย
โดน
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายเดลต้าทู
นี่ไงสองหัวไปคมๆ กระเด็นเลยเย็ดแม่ใครวะน่ะ อืม เอ้า
Smoke barrage ready.
เฮ้ย โอ้ ฟุกบนหอคอยฟุก
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเดลต้าทู
กูกำลังนั่งยิงกูกำลังยืนยิงชิวเลยสัส ต่อยหัวกูกระเด็นเลย เรียกว่าเลื้อย
Strategic beacon ready to deploy.
เลื้อยเพื่อตั้งบีคอน ตั้งแล้วมา
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายเดลต้า
โอ้ข้างๆก็มีคนเอ๊ะ
กูยิงดักไว้แล้วน้อง ไปแล้วกูอยู่ตรงเหี้ย โอ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหข้างหน้าก็มีไอ้เหี้ย อีกนิดเดียวกูสาหนีอ่ะ ยิงมันยิงมันทุกคนยิงมันเดี๋ยวมันจะรอด กูวาง โยนอย่างเดียว สวยคนสวยมาก
เอ้ย
เยี่ยมดีทำดีทำดีทำดี
ทำไมมันไม่ยิงเพื่อนมันยิงกูคนเดียววะ
มันกากไงมันก็เลยซับนัว เออไอ้เหี้ยเนี่ยอย่างเช่นกูเนี่ย มันกดไม่ติดว่ะ เหมือนปืนแบบแปลกๆไอ้เหี้ยผิดปืน ไม่ใช่ผิดคันไอ้สัสผิดปืนผิดคันเลยดีกว่า
เดี๋ยว
กูสาดเลย เฮ้ย
จ้ะ
อยู่ตรงไหนบอกกูอยู่ตรงไหนบอกกู
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
เนี่ยโดนกูหมดอะ
รถถัง ฆ่ามันที
เอ๊ะ ต้องสั่งขึ้นไปแล้ววะ ไอเวนนี่แม่งก็โอ้ เหี้ยอะไรลอยมา นี่ไงหลบครับเดี๋ยวจัดไอ้น้อง
จอกูดูดเองอะ
ดู
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
กูหยิบผิดปืนจริงๆนะเหี้ย
Try not to get yourself hurt, all right?
เฮ้ยหลบว่ะไงเฟี้ยวว่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะหลบอ่ะ ต้ม เย็นมาแล้ว เออ เรียบร้อยอย่าตาย ทำไมมันจะ กูไม่ ผิดกระบอกไม่ใช่ผิดกระบอก
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
โอ้ กูเชียร์
โอ้โหไม่ใช่ของฝั่งกูเหรอวะ
เป้าหมายเดียว
ไม่ใช่ของฝั่งกูเหรอวะตอนแรกมันนึกว่าของฝั่งกู
กู ไอ้ที่กูก็แบบเออของฝั่งกูแหละ กูตรงนี้เลย
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
Bite the bullet. You'll be fine.
เป็นเกียร์ลงมือ
There's one.
อืม
กำลังพลของเราจะหมดแล้วต้องสู้เต็มกำลังเท่านั้น
โอ้โหแม่งเจอชิบหาย ทีนี้มันเป็นร้อย เป็นร้อยพี่
Requesting artillery support.
โอ้กูเอาเรื่องเพื่อนกู
รับทราบ
หากินง่ายจังวะ
Artillery barrage กำลังมา
นะกูได้รถถังอะเอาป่ะ
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเหี้ยฝั่งนู้นแม่งเยอะชิบหายเลยนี่ ไอ้ตรงนอนที่มันอยู่ตรงเต็นท์ปะ
Requesting vehicle airdrop.
อืมไงโดนตกไปเหี้ยตาย
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
โอ้โหไอ้นี่มันยิงกูอีกใครวะ
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายเอ็กโ
ไม่เห็นกูด้วยเหรอ เดี๋ยววะหมออยู่ฝั่งนู้นเลย
หลังมีรถถังกูลงมาแล้ว
ตับตับตับเรียบร้อยเนี่ยรถถังฝั่งเรามันก็จะจายไปแล้ว นี่ต้องเล่นตัวหมอไอ้ผู้ชายมันถึงจะเรียกความนัว
Smoke barrage ready.
ถึงต้องสโมกเลย
Get some shade.
สโมกอีก
ชนะอย่างยิ่งใหญ่
วิ่ง
ปฏิบัติการสำเร็จ
จะน้าวไงเราจะแพ้กันแล้ว
ทำได้ดีมากวันนี้
Good grief!
เราซื้อรถถังผิดอย่างเฮี้ยเลย เย้เย้
ฆ่าไป47ตัว แต่ฝั่งข้ามมันฆ่าไป129